สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมรอบรู้ข่าวเกษตรกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งกับผมวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับวันนี้จะมาพูดถึงการแก้ปัญหาโรครากเน่าในทุเรียนนะฮะทุเรียนนี่เจอโรคนี้เยอะเหลือเกินแล้วก็ส่วนใหญ่จะยืนต้นตายนะครับตอนนี้เนี่ยชาวสวนทุเรียนที่ชุมพรเขาเอาสารซุปเปอร์พอดอสามแล้วก็ซุปเปอร์พอดอเจ็ดแก้ทั้งรากเน่าโคนเน่าแล้วก็โรคหนอนแมลงของกรมพัฒนาที่ดินไปใช้และประสบผลสำเร็จอย่างงดงามครับเรียกว่าลดทั้งต้นทุนแล้วก็ช่วยทั้งสุขภาพนะครับเพราะว่าปลอดจากสารเคมีโดยสมบูรณ์ไปสัมภาษณ์คุณบุญโชคมาคุณบุญโชคก็เป็นเกษตรกรที่นั่นนะฮะบอกว่าทำสวนทุเรียนมาหลายปีแล้วปัญหาใหญ่เลยที่ชาวสวนทุเรียนเจอก็คือที่บอกโรครากเน่าโรคโคนเน่าทุเรียนยืนต้นตายเนี่ย เสียตังค่าสารเคมีไปหลายชนิดจำนวนมหาศาลก็ไม่สามารถแก้ไขได้จนกระทั่งวันหนึ่งมีเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาที่ดินชุมพรแนะนำบอกนี่ลองใช้สารซุปเปอร์พอดอสามกับซุปเปอร์พอดอเจ็ดทีแรกแกก็ไม่เชื่อครับบอกว่าโหใช้มาตั้งนานของแพงกว่านี้ก็ซื้อยังใช้ไม่ได้อันนี้จะไปช่วยอะไรได้แต่ก็อ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ลองใช้ดูตั้งแต่ปีห้าสองผ่านไปสามปีเนี่ยเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนครับต้นทุเรียนมีความสมบูรณ์โรครากเน่าโคนเน่าหายเองโดยธรรมชาติและยังสุขภาพดีขึ้นด้วยเพราะว่าไม่ต้องเสี่ยงกับสารเคมีส่วนซุปเปอร์พอดอเจ็ดก็ต้านทานโรคหนอนโรคแมลงได้แบบสมบูรณ์เลยนะครับเปิดเผยจากผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณจินตนาชัยวรรณาการนะฮะบอกว่าจากความสำเร็จครั้งนี้เนี่ยกรมพัฒนาที่ดินก็เลยส่งเสริมให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนนะครับแล้วก็ส่งผลงานเข้าประกวดรางวัลการบริหารภาครัฐแห่งชาติของกพรหรือสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการประจำปีห้าเก้าเรื่องนวัตกรรมการบริการที่เป็นเลิศ จะได้หรือเปล่าเนี่ยยังไม่ทราบอยู่ที่การคัดเลือกแต่ที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือกรมพัฒนาที่ดินสามารถแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนได้แล้วแหละครับสวัสดีครับ
สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่